อาลัยเสนาโค้กจากไปอย่างสงบหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งตับ เพื่อนสนิทร่วมไว้อาลัย ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เสนาโค้ก สมชายเปรมประภาพงศ์หนึ่งในอดีตพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกที่โด่งดังในยุค 90 จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ หลังต่อสู้กับอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งตับ โดยในเฟซบุ๊กของดี้นิติพงษ์หอนาค ได้เขียนไว้อาลัยถึงเสนาโค้ก เวลาประมาณ 16.00 น.วันนี้ 15 กันยายน 2564 เพื่อนโค้กจากไปอย่างสงบ ขนาดทำใจไว้บ้างแล้ว ยังใจหาย #หลับสบายเถิดเพื่อน #สมชายเปรมประภาพงศ์ภาพวาดโดยประภาสประภาชนสลานนท์ ทั้งนี้หลายคนทราบข่าวดังกล่าวต่างร่วมไว้อาลัยผ่านทางเฟซบุ๊กสมชายเปรมประภาพงศ์และร่วมแสดงความเสียใจส่งกำลังใจให้ครอบครัวเปรมประภาพงศ์ ทั้งนี้เสนาโค้กเริ่มต้นงานในวงการบันเทิงจากรายการยุทธการขยับเหงือก ออกอากาศเมื่อปี 2532 มีผู้ร่วมสนุกสนานอาทิ เสนาเปิ้ล เสนาหอย เสนาเพชร เสนาลิง เสนาติ๊ก เสนาโนต เสนากิ๊ก และหนูแหม่มสุริวิภา เป็นเลขา ต้องบอกว่าเป็นรายการที่โด่งดังมาก ทำให้ทุกคนกลายเป็นที่รู้จักในนามของคำว่าเสนาจนถึงทุกวันนี้ แอดมินขอร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของเสนาโค้กค่ะ